สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ การบวกและลบเมทริกซ์เนาะอ่ะเรามาดูข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง กันเลยนะคะ อันนี้เป็นการบวกเมทริกซ์เนาะก็เอาเมทริกซ์ เอ หนึ่ง หนึ่ง มาบวกกันนะคะ จะได้ลบสามบวกสาม ลบห้าบวกสิบ อันนี้ง่ายๆเนาะแค่หลักเดียวเนาะก็จะเป็นแถวคูณหลักก็คือสองคูณหนึ่งเออไม่ใช่สองคูณหนึ่งก็จะเป็นอ่ะถูกแล้ว แถวมีสองแถว หลักมีหนึ่งหลักนะคะ ก็จะได้ลบสามบวกสามกลายเป็นศูนย์ลบห้าบวกสิบได้ห้าก็จะเป็นศูนย์ ห้าคือสองคูณหนึ่งนะคะเมทริกซ์สองคูณหนึ่งอ่ะต่อไปข้อ หนึ่งจุดสอง เราก็จะได้ว่าหนึ่งบวกกับลบสี่ ห้าบวกกับสาม สามบวกกับลบสอง คือมีหนึ่งแถวแต่มีสามหลักก็จะเป็นเมทริกซ์หนึ่งคูณสามนะคะหนึ่งบวกชนกับลบกลายเป็นลบหนึ่งลบสี่ได้ลบสาม ห้าบวกสามเป็นแปด สามบวกชนกับลบได้ลบสามลบสองเหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่าลบสามแปดหนึ่งมิติหนึ่งคูณสาม หนึ่งแถวสามหลักอ่ะต่อไปอันนี้เป็นเศษส่วนนะคะนักเรียนเราก็บวกธรรมดาแต่ต้องหาแบบเศษส่วนเนาะเก้าบวกหนึ่งส่วนห้า สองบวกสามส่วนเจ็ด แปดบวกห้าแล้วก็สิบบวกหนึ่งส่วนสองอ่ะทีนี้อันนี้หนึ่งส่วนห้านักเรียนก็เอาห้าส่วนห้าเข้าไปคูณ ตัวนี้ส่วนด้วยเจ็ดก็เอาเจ็ดส่วนเจ็ดและตัวนี้สองส่วนสองแบบนี้นะคะอ่ะเราก็จะได้ว่าห้า เก้า สี่สิบห้าบวกอีกหนึ่งเป็นสี่สิบหกส่วนห้าต่อไปเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่บวกอีกสามเป็นสิบเจ็ดส่วนเจ็ดอันนี้ได้สิบสามและสิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ้ยยี่สิบ สองคูณสิบเป็นยี่สิบเป็นยี่สิบเอ็ดส่วนสองเป็นเมทริกซ์สองคูณสองนะคะอ่ะข้อต่อไป อันนี้เป็นเมทริกซ์สองคูณสี่เนาะเราก็จะได้ว่าสามบวกลบเจ็ด ห้าบวกลบสาม เจ็ดบวกหนึ่ง เก้าบวกลบหก สองบวกสาม สี่บวกลบห้า หกบวกสอง แปดบวกลบสี่อ่ะ เมทริกซ์สองคูณสี่ สามลบกับเจ็ดได้ลบสี่ ห้าลบกับสามเหลือสอง เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด เก้าลบหกเหลือสาม สองบวกสามเป็นห้า สี่ลบห้าเหลือลบหนึ่ง หกบวกสองเป็นแปด แปดลบกับสี่ได้สี่นะคะ อ่า ข้อนี้ หนึ่งจุดสี่ ตอบอย่างนี้นะคะ ข้อต่อไป หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ก็ยังเป็นการบวกอยู่เนาะ ก็จะได้ว่า สอง ลบสอง บวกลบสอง ลบสาม บวกลบสาม สี่ บวกลบสี่ ลบหนึ่ง บวกลบหนึ่ง ลบสอง บวกสอง หนึ่ง บวกกับลบหนึ่ง เป็นเมทริกซ์สามคูณสองหลักเนาะ อ่ะ เราก็จะได้ว่า สอง บวกลบสอง กลายเป็น ศูนย์ ลบสาม บวกลบสาม ได้ลบหก สี่ ลบกับสี่ เป็นศูนย์ หนึ่ง ลบหนึ่ง บวกลบหนึ่ง ได้ลบสอง ลบสอง บวกสอง ได้ศูนย์ หนึ่ง บวกลบหนึ่ง ได้ศูนย์ อ่ะ สามคูณสอง ข้อต่อไป นักเรียนจะเห็นว่าเขากำหนดเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B B ว่ะ B มาให้นักเรียนใช่ไหมคะ แต่บอกว่าไง A บวกกับลบ B แปลว่าเราจะได้คือ A ลบกับ B เนาะ บวกชนกับลบได้ลบ นักเรียนก็เอาเมทริกซ์มาลบกันเลย ห้า ลบลบห้า สาม ลบสี่ สิบ ลบหนึ่ง สาม ลบสาม ห้า ลบสอง สอง ลบหนึ่ง หนึ่ง ลบแปด สาม ลบเก้า และสอง ลบสิบ เป็นเมทริกซ์สามคูณสาม อ่ะ ต่อไป ลบลบกลายเป็นบวก ก็ได้สิบ สาม ลบสี่ ได้ลบหนึ่ง สิบ ลบหนึ่ง ได้เก้า สาม ลบสาม ได้ศูนย์ ห้า ลบสอง เหลือสาม สอง ลบหนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่ง ลบเจ็ด ได้ เอ้ย หนึ่ง ลบแปด ได้ลบเจ็ด สาม ลบเก้า ได้ลบหก และสอง ลบสิบ ได้ลบแปด นะคะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองเป็นการลบ ก็เอามาลบกันธรรมดานะคะ สี่ลบสาม หนึ่งลบสอง สามลบหนึ่ง และสองลบห้า เป็นเมทริกซ์สองคูณสอง สี่ลบสามได้หนึ่ง หนึ่งลบสองได้ลบหนึ่ง สามลบหนึ่งได้สอง สองลบห้าได้ลบสามนะคะ สองคูณสอง ข้อต่อไป สามลบลบสอง สองลบลบสาม หนึ่งลบหนึ่ง สองลบห้า ลบสี่ลบกับสี่อีก ลบสาม แล้วก็ลบกับสามอีก สองแถวกับสามหลักก็เป็นสองคูณสาม ลบลบตรงนี้กลายเป็นบวก นี่ก็กลายเป็นบวก ก็จะได้ว่าสามบวกสองเป็นห้า สองบวกสามก็เป็นห้า หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ สองลบห้าได้ลบสาม ลบสี่ลบสี่เป็นลบแปด ลบสามลบกับสามอีกก็เป็นลบหก ข้อต่อไปก็หา A ลบ B เหมือนกัน ก็จะได้สองลบกับหนึ่ง ลบหนึ่ง ลบห้า สี่ลบสาม หก ลบเจ็ด เป็นเมทริกซ์สองคูณสอง ต่อไปสองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่ง ลบหนึ่งลบอีกห้ากลายเป็นลบหก สี่ลบสามเหลือหนึ่ง หกลบกับเจ็ดได้ลบหนึ่ง อ่ะ นี่ก็คือคำตอบ อ่ะ ครูก็เฉลยจบหมดแล้วนะคะ การบวกลบเมทริกซ์นะคะ ต่อไป อ่ะ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องการคูณเมทริกซ์นะคะ การคูณเมทริกซ์ เขาบอกว่าถ้า A ถ้าเมทริกซ์ A เท่ากับ เอ ไอ เจ M คูณกับ N และเมทริกซ์ B คือ บี ไอ เจ M คูณกับ N แล้วผลคูณ A คูณกับ B เท่ากับ C ก็จะได้ C ไอ เจ M คูณ N เหมือนกันนะคะ อ่ะ โดยที่ ซี ไอ เจ หาได้จากการนำสมาชิกแถวที่ I ของ A คูณกับสมาชิกในหลักที่ J ของ B นะคะนักเรียน เขาจะเอา เอ ไอ เจ คูณกับ หนึ่ง เจ อ่ะ เดี๋ยวครูดูอันนี้ดีกว่า อ่ะ แต่เรามาดูข้อสังเกตเนาะ ข้อสังเกตบอกว่า A คูณกับ B ได้ก็ต่อเมื่อจำนวนแถวของ A แถวนะคะ แถวด้านหน้านะ เท่ากับจำนวนหลักของ B B คือด้านหลัง และผลลัพธ์ของ C จะมีขนาดเท่ากับแถวของ A กับหลักของ B เนาะ ข้อที่สอง รายละเอียดการคูณของ A คูณกับ B เมทริกซ์ A คูณกับเมทริกซ์ B ได้มาจากการนำแถวของ A คูณกับหลักของ B ให้ครบทุกคู่ แต่ละคู่จะได้สมาชิกของ C เพียงหนึ่งจำนวนเท่านั้น อ่ะ ข้อที่สาม การคูณในแต่ละคู่ในข้อสอง ให้นำสมาชิกในแถวที่หนึ่งของ A มาคูณกับสมาชิกที่อยู่ในลำดับเดียวกันกับหลักที่ J ของ B เรียงลำเรียงตามลำดับแล้วนำผลคูณแต่ละคู่มาบวกกัน อ่ะ อย่างเช่น นักเรียนดูนะ เซต A อ่ะ เมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B อ่ะ เขาก็จะเอา เนี่ย A หนึ่งหนึ่ง กับ A หนึ่งสอง เนี่ย มาคูณกับ B หนึ่งหนึ่ง กับ B หนึ่งสอง นะคะ นักเรียน เราก็จะได้ว่า เอา A หนึ่งหนึ่ง อ่ะ คูณกับ B หนึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วเอา A หนึ่งสอง คูณกับ B สองหนึ่ง แล้วก็เอามาบวกกัน แล้วเราพอบวกกันเสร็จปุ๊บ เราจะได้หนึ่งค่า ก็คือ C หนึ่งหนึ่ง อย่างนี้นะคะ ต่อไปเราก็เอา A หนึ่งหนึ่ง กับ A หนึ่งสอง อันเดิมเนี่ย อันนี้นะ มาคูณกับแถวที่สอง เออ หลักที่สอง เนาะ แล้วเราก็จะได้ C หนึ่งสอง อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ อ่ะ ตัวอย่างนี้กำหนดให้ เมทริกซ์ A เท่ากับ A ลบสอง อ่ะ แล้วก็เมทริกซ์ B คือ โอ้ยนักเรียนมันไม่ใช่คือ A มันคือสี่นะคะ ตัวนี้คือเลขสี่นะ ครูเปลี่ยนเป็นเลขสี่นะ อ่ะ จงหาค่า A อันนี้คือมีสองแถว มีหนึ่งแถวสิ หนึ่งแถว สองหลัก และอันนี้มีสองแถว หนึ่งหลัก เขาบอกว่าไงคะ เมื่อกี้ข้อสังเกตเมื่อกี้เขาบอกว่า ถ้าข้อที่หนึ่ง แถวของ A กับหลักของ B ใช่ไหม แถวของ A อ่ะ แถวของ A อยู่ด้านหน้า หลักของ B เพราะฉะนั้นมิติของ A คูณ B ที่นักเรียนจะต้องได้ก็คือหนึ่งคูณหนึ่งเนาะ หนึ่งคูณหนึ่งนะ อ่ะ เราก็จะเอามา A คูณกับ B ก็จะได้ว่า สี่ คูณกับลบหนึ่ง บวกกับ บวกกับ ลบสอง คูณกับสอง นี่ เอาตัวที่หนึ่ง เอ หนึ่ง หนึ่ง ไปคูณกับ อ่า เอ หนึ่ง หนึ่ง เหมือนกัน ต่อไป อันนี้คือ เอ หนึ่ง สอง ไปคูณกับ เอ สอง หนึ่ง เนาะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้หนึ่งคูณหนึ่ง อ่ะ เราก็จะได้ว่า สี่ คูณกับลบหนึ่งได้ลบสี่ ลบสองคูณกับสองก็ได้ลบสี่ เขียนอยู่ในรูปเมทริกซ์ด้วย ลบสี่บวกลบสี่กลายเป็นลบแปด เพราะฉะนั้นเราจะได้เมทริกซ์ หนึ่งคูณหนึ่ง เห็นไหม ได้ลบแปด หนึ่งคูณหนึ่งก็คือมีหนึ่งตัว หนึ่งแถว หนึ่งหลัก อ่ะ ต่อไปตัวอย่างข้อที่สอง หา A คูณ B เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้ อันนี้คือหนึ่งแถว แต่มีสองหลัก อันนี้มีสองแถวและก็สองหลัก เพราะฉะนั้นมิติที่นักเรียนจะต้องได้คือ หนึ่ง สอง หน้าหลังเนาะ หน้าสุดหลังสุดนะคะ มิติ หนึ่งคูณสองนะ หนึ่งคูณสอง แปลว่าต้องมีหนึ่งแถวแต่มีสองหลัก อ่ะ เราก็จะเอา หลักนี้ไปคูณ เอ่ย แถวไปคูณกับหลักก่อน ก็จะได้ว่าสองคูณสี่ บวกกับสามคูณหนึ่ง ต่อไป เอาแถวไปคูณกับหลักที่สอง ก็จะได้ว่าสองคูณห้า บวกกับสามคูณหก หนึ่งแถว แต่มีสองหลัก หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง เห็นไหมคะ เราก็จะได้ว่า สี่ สอง แปด สาม หนึ่ง สาม ต่อไป ห้า สอง สิบ สาม หก สิบ แปด หนึ่งคูณสอง แปด บวกสาม เป็นสิบเอ็ด สิบ บวกสิบแปด เป็นยี่สิบแปด หนึ่งคูณสอง เห็นไหม มิติหนึ่งคูณสอง ข้อต่อไป อ่ะ มีสองข้อ อ่ะ หวังว่านักเรียนคงจะได้กันแล้วมั้งเนาะ อ่ะ น่าจะได้แล้วนะคะ อ่ะ การบ้านนะคะ การบ้าน แบบฝึกหัดการคูณเมทริกซ์เนาะ เดี๋ยวใครจดในคลิปวิดีโอนี้ไม่ทันนะคะ ครูจะแชร์รูปภาพนะคะ ลงในกลุ่มให้นะคะ หวังว่านักเรียนน่าจะทำทันนะคะ อ่ะ นักเรียนดูข้อหนึ่ง เขาบอกว่า A คูณ B A คูณ B แปลว่าเอา A มาอยู่ด้านหน้า หนูก็จะได้มิติ สาม คูณกับ สอง ถูกไหม A คูณ B ต้องได้มิติ สาม คูณ สอง นะ ต่อไป B คูณ A ต้องเอา B มาไว้ด้านหน้า B มาไว้ด้านหน้า แสดงว่าได้ สอง คูณกับ สอง ใช่ไหม อันนี้อยู่หน้า อันนี้อยู่หลังนะคะ สองคูณสองนะ คูณได้นะคะ คูณได้ อ่ะ ต่อไป อ้าว ข้อนี้ครูลืมเขียน หา A คูณ B ข้อที่สามก็จงหา C คูณ D อ่ะ เราก็จะได้ว่า หน้าสุดหลังสุด อ่ะ มิติ A คูณกับ C เอ้ย A คูณกับ B ก็จะได้ สองคูณหนึ่งนะคะ ต่อไป หน้ากับหลัง อ่ะ อันนี้มัน สองคูณสอง อยู่แล้วง่ายๆ ยังไงก็ต้องได้ สองคูณสอง โอเคนะคะ อ่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ คาบหน้านะคะ เรื่องต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ